แม่แม่พิมพ์บอกแม่พิมพ์บอกของฝากมาให้แม่เฮา
มันบ่ถือก เอาของฝากมาให้แม่เฮาเด้อจ้ะเด้อแม่เฮาอัน
นี่ล่ะผู้ผู้ผู้ยายเพิ่นฝันนั่นบอกเลขถือเบิดบ้านเบิดเมียงเด้อนี่เด้อแม่หยังก็แม่หยังก็แม่
คุณย่านี่ล่ะบอกเลขตัวเดียว บอกเลข
แม่บับผ้า
แม่บ่ผ้า
เออแม่บับผ้า
นี่แหละ เอฟ ซี เพิ่นมามามาถามให้แน่มาตามให้แน่
เออบอกนามสกุลอยู่หวะ
บ่ละซ้ำนี่ละแม่นี่ละนี่ละ
เออ อืม
แต่ว่าอันสิมาถามแม่แม่แม่ฝันละไป
อืม
แม่ฝันต้องหวดบ่โปรดภายให้ลูกหลานอีกจักตัวแหน่
บ่ บ่บ่ทันได้ฝัน
ถ้าได้ฝันเลยบ่แม่
บ่ทันได้ฝันอืม
อืม
อืม
อาจารย์ว่ามาตามมาถามแม่เฮานี่ล่ะ
ใกล้มือจังฝันอีก
แต่ว่ามาอันแสดงความยินดีกับแม่เฮาดีใจหลายอันเบิดบ้านเมืองเพิ่นเพิ่นถือกนำแม่นบ่แม่เพิ่นเบิ่งอันคลิปแม่เฮาเนาะ
เออ
อืม
แม่ประภานี่ล่ะอีหยังเขามาบอกคิวแต่บอกเลขหลานตัวเดียว <laughs> ใจ เราก็เลยดีใจหลายซื้อขนมมาตอนเอาเงินมาใส่มือสตีลูกบ่ถือกดอกอีแม่คันถือกลูกสิเอามาให้หลายๆเด้อ อันนี้มันบ่ถือกเสียเงินหมื่นกว่าพุ่นละงวด บ่ซื้อของแม่บอกบ่ซื้ออัน หาหนึ่งหกหนึ่งถึงจ้ะ
แต่ว่าลูกชายแล้วว่าเฮ้ยเพิ่นก็สิเถือกเกื้อนแล้วว่าซั่นว่าเพิ่นนำมานี่เพิ่นก็สิเอาจักแล้วจักสิถือบ่ถือกับบ้านนี่โทรจักเพิ่นท่านนี่โทรมาหากันเกี่ยว
จ้ะ เลขมันหัวก็ออกก็เลยบ่ซื้อ ตั้งแม่เฮาบ่เคยท่านเคยมาสัมภาษณ์นั่นนะลูกก็เลยแบบว่า ไปซื้อหกหนึ่งหาหนึ่งถึงคักแน่กับหาศูนย์หกศูนย์ถึงอีแม่
แม่นล่ะแนวแม่กับจักมาจังไหนเนาะ
จ้า
<laughs>
ก็เลยว่า มาตามให้ เอฟ ซี มายินยินดีกับแม่เฮาว่าเดี๋ยวอันแม่เฮาฝันดีจะบอกเนาะแม่เนาะ แต่นี่ล่ะแม่เฮาก็
เออ
ว่าบ่ทันได้ฝันดอกลูกเอ้ยยายว่า
อันนี้แม่แม่หยังก่อนแม่เนี่ย
แม่คำตา แม่คำตา
แม่ค้ำตา
คำตาบับผ้า
โอบาผ้า
อืมมีแต่ผู้งามๆเนาะแม่เนาะ คุณยายมีแต่ผู้สวยๆเด้อนี่
เวลา เพิ่นอยู่ทงพี่ได้ออกมาหาเพิ่นอยู่ทงพี่มื้อนี้
อยู่ทงอยู่ทาบ่รู้
สองสาว <laughs>
เจ้าที่เพิ่นอันดีเนาะแม่เนาะอยู่ทงอยู่ทาเนาะ ให้แม่เฮาอัน บอกเลขก็บอกคิวปันยัง
แม่อายุหลายปานใดล่ะแม่
ก็ไล่กันกับยายนี่ล่ะ แต่ก็เจ็ดสิบ สามปีน้องห่วม
อืม
อืม เจ็ดสิบเท่าใดเหรอแม่
ประมาณเจ็ดสิบ สี่เจ็ดสิบห้าเนาะแม่เนาะ
ฮอดบ่แม่
เออเอาเอาเออเอาหันละ
อืมประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นล่ะ
แล้วผมก็อยากมาเที่ยวหา เอฟ ซี เพิ่นว่าอั่นให้มาตามแม่เฮาแหน่ว่าซั่นมาถามเพิ่น คือบอกเลขแม่นแท้ว่าซั่น
นี่ล่ะคุณคุณยายเฮาเด้อค่ะเด้อยายประภาเฮาเนาะบอกเลขตัวเดียวก็ถูกเสยแต่ว่าคุณยายบอกถึงมาสองสามงวดแล้วเนาะเพราะที่เนาะ
อืมสองสามงวดแล้ว
ตามเว้าให้ฟังนี่คุณยายบอกถึงมาสองสามงวดแล้วจ้ะ
นี่แหละครับวิถีชีวิตผู้เฒ่าบ้านเฮาเด้อนี่เคี่ยวหมากกะต้าหมากบ่อีแม่นี่
น้ำโศกน้ำใช่
ตามมา
เอ
มาให้แม่เนี่ย
อ
แม่แห้งบัดทุกข์แห้งยาก
ถูกยากก็บ่ยากดอกอีแม่แต่บอกเลข
แม่บอกเลข เอฟ ซี ถือหลายๆโลดบ่อึดดอกแนวสิมาตอนบานนี่อันนี้แม่พิมพ์บ่ถือได้นี่คันแม่พิมพ์ถือแม่ยายบ่ต้องห่วงดอก มันมีแนวตอนหลายๆอันนี้มันบ่ถือแต่ว่างวนสิขอตรงๆเด้บาด
อืมสิขอสิขอคักๆเลขหมด
ให้ เอฟ ซี ถือนำ
เออ
เพิ่นกำลังสิฮู้จักแม่ประภาเฮาแล้วจ้ะ
มาปลูกมาขาย
จ้ะ มาโปรดมาพาให้ลูกให้หลาน
ได้แต่แค่ซ้ำนั่นล่ะแต่ละสองพันสามพันนี่ล่ะ
จ้า
ฟังยายเว้า
ซ้ำนี่ก็ดีแล้วล่ะแม่เอ้ย อ๋ออย่าบอกหยอกจ้ะอย่าบอกหยอกเดี๋ยวข่อยสิไปเกินจักหน่อย
นี่แหละแมวแมวอัน เว้ากับแม่พิมพ์แล้วมื้อหนึงหั่น เด็ดตัวใดก็ให้แม่เว้ามาฝันมื้อหนึงหั่น
ฮะ ว่าบอกว่าบางบ้านออกอยู่บ่
เอาแล้วเอาไม้นี่แล้วเอาไม้นี่เลยลองมึงดูตัวใด
เออ เอาไม่ก็จักสิจังไดแล้วบ่ทันได้ว่าจังไดเนาะท่านฝันเนาะ
เออบ่เออ
<laughs> บ่ทันได้ฝัน <laughs> จักสิ
โอ้ไม่ก็คือเราก็
พุ่นละใกล้ก้อนเพิ่นสิมาโผดมาขายดอก
เออเออเอาใกล้ๆมือหัวเนาะแม่เนาะครับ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 
เออ เพิ่นสิมาโผดมาขายให้อีกดอก
พากันเฮกันจั่งซี้ล่ะ ยามมื้อแลงก็กินพู้น ยามมื้อยามมื้อเช้าก็กินพู้น
ก็ดีแล้วไม่อัน นี่ล่ะฟังแม่เพิ่นเว้า
ยายให้ยายให้สี่ห้าแม่เฮาให้สี่หกมันบ่แม่ ก็แต่ว่าก็สิว่าอันแม่เฮาให้ตองวดเนาะ
อืม นี่ล่ะ
ให้ไปเป็นแนวทางก่อนคุณยายว่าเดี๋ยวอัน
แม่เพิ่นให้เด้อเป็นแนวทางเพิ่นคาฝันอีกสิสิมาเว้าอีกเทื่อหนึ่งสิมาหาแม่เฮาอีกเทื่อหนึ่ง นี่ล่ะแม่เฮาให้สี่ห้าสี่หก
จะให้ไอ้ไอ้แม่เฮายกให้
เอาแม่แม่ยกให้ผมแน่
แม่ยกให้หน่อยจ้ะอันนั้นแม่อีหยังก็เฮ้อเฝ้าเอาซื้อแม่เฮานำสองยายเฮา
มา
ยกไปทางนี้
จ้ะ
แม่ข้ามตา
แม่ค้ำตา นี่แหละ
นี่นี่แม่คำตากับคุณแม่ประภาเด้อไปให้โชคเอฟ
แม่ค้ำตาครับ แยกกับน้อง
ซี เด้อค่ะเด้อตองหวดเนาะแม่เนาะ
เพิ่นอันให้คนละตัวเด้อผู้หนึ่งให้สี่ห้าผู้หนึ่งให้สี่หก
ประภาเป็นคนบุญใหญ่กับน้องเพิ่น
นี่แหละครับ คนบุญเด้อนี่เด้อแม่เฮานี่คนบุญ
คนบุญ ที่ทางบ่อึดจ้ะ
งวดวันที่หนึ่ง
อยู่ไฮ่อยู่ทงอยู่ทานี่ละ
เดือนสิบ
โชคให้มันนี่เด้
เอ็ด หกสี่
อ
จ้า แต่ว่าเดี๋ยวไกลๆมือแม่พิมพ์จะมาขอนำคุณแม่เด้อให้คุณแม่ฝันดีๆเด้อ
ฟันอันให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ถือนำเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าผู้ของมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์แม่ยางไม่โชค
สี่ ห้าสี่หกครับ
แล้วก็ช่องแม่พิมพ์พารวยนำจ้าวันนี้ก็มาตามไปให้
แม่เฮาให้
เอฟ ซี เด้อแม่เด้อ
เพิ่นสิมาโปรดมาขายดอก
จ้า
นี่แหละครับแม่ประภาเฮา
แม่ประภาแม่ประภาให้สี่ห้าเนาะ
ในคำตาให้สี่หก
แม่คำตายสี่หกเด้อ เอฟ ซี เด้อนะจ้า
นะครับ
ให้คุณแม่แข็งแรงเด้อจ้าเด้อ
ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเด้อ
ให้คุณแม่แข็งแรงปลอดภัยลูกให้หลานแล้วก็ได้เด้อเดี๋ยวลูกหลานจะมาขอใหม่ดอกจ้า
กดติดตามช่องพ่ออาทิตย์แม่พิมพ์เนี่ยอย่างมีโชคครับ
ให้สุขให้หมานนำแม่เฮาเด้อ
ไปไสก็ไปหาโชคมาให้พี่ให้น้องเฮา
จ้าสำหรับ
นี่แหละยายเฒ่าเฮามีแต่ผู้งามๆ
เออ
เด้อค่ะเด้อตองหวด
อุทิศแม่พิมพ์ให้โชคมานำมาให้พ่อให้แม่ นำโชคมาให้สู่พ่อสู่แม่แน่ยังบ่ร่ำบ่รวยคือเพิ่นเบิ่งทุกข์แฮงยาก
จ้าสินำมาให้แม่กับหนูก็มาขอโชคนำแม่เฮาล่ะให้แม่อั่นให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อจ้าเด้อ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อให้แม่แข็งแรงเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ
อืมสาธุให้ ได้เด้อทำทำมาแล้ว
คือเว้าดีแท้ ค่ะนี่ล่ะก็คุณแม่ประภาก็ให้เนาะค่ะเนาะคุณแม่ประภาก็ให้ต่องวดเด้อ เอฟ ซี เด้อกับคุณแม่คำตาเนาะเอื้อยกับน้องเพิ่นนี่ล่ะก็ให้โชคหมานำคุณแม่เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวใกล้ๆมื้อ พอที่แม่พิมพ์ก็จะมาตามอีกดอกจ้าให้แม่ฝันดีๆเด้อแม่เด้อ
จ้า
<laughs> บอกให้เข่งๆตรงๆเป๊ะๆเนาะแม่เนาะขอเจ้าที่เจ้าทางให้ลูกให้หลานเด้อ
น้ำโชคน้ำหมันมาให้
อืมน้ำ
จ้
โลด
แม่นแม่นมาบัดว่าหนาลูกเต้าก็สิหาแนวมาสู่กินแซ่บ
า จ้า จ้า คันถือกันหลายก็บ่อึดดอกสิมาหลายๆคือเก่าล่ะงวดนี้มันบ่
ๆนี่ว่าอะไร
ว่าก็ได้ก็ให้คือก็
ถูกหนูอะ จ้า
เออจะสมพรปากเด
น้ำโชคน้ำหมันมาให้
แม่น
้อ
ค่ะ
ว่าตัวใดก็ให้ออกตัวนั่นล่ะ
สมพรปาก
นั่นอีแม่คือเว้าดีแท้ว่าตัวนี้ก็ออกตัวนี้ว่าเจ็ดสองยังออกเจ็ดสองเนาะนึงอะเนาะ
ไม่
เด้อ
ว่าเกตสองก็ออกเกตสองเลยว่า
หาเพิ่น
เนี่ย
ตัวเดียวเว้ย
น้ำโชคน้ำหมันมาให้คำให้
จ้า
แม่นแม่นโอ้
คูณให้เด้อ
สมพรปากอีแม่ตัวเด้อใดก็ได้
อันเจ้าว่าตัวเดียวค่ะคักบ่ใหญ่โอ้ยว่าตัวเดียวเลย
ค่ะ
อืม
เลือดเป๊ะเป๊ะเลือดว่าจะเอาว่า
เจ็ดสองบักคักๆเลย
เออ
<laughs> หนูก็ยังบอกว่าแม่บอกให้หนูแหน่ว่าหาเทวดามาลงแม่อั่นโปรดภายหนูก็เว้าอยู่เด้อมื้อนั้นเนาะแม่เนาะ
เพิ่น สิสิเว้าไปเองเลยเดะแม่ห่าแม่แนวนี้
แม่ก็ให้ไปอีหลีก็เจ็ดสองก็ออกของแม่อีหลีแต่ว่าเลาให้
แต่แต่ว่างวดนี้แหละแม่เฮามาให้นี่แหละ
นี่แม่ก็ให้
สี่ห้านี่แหละคือเพิ่นสิมาเว้าเองนี่แหละเพิ่นสิมาเอาเอง
แม่ให้สี่ห้าเนาะค่ะเนาะแม่ประภาเนาะแม่คำตาน้องสาวแม่ประภาให้สี่หกเด้อ เอฟ ซี เด้อ กับผู้ใดถือเลขนำแม่ประภากับแม่คำตาก็อย่าลืมเด้อมีหยังก็มาต้อนแม่เฮานี่เด้อจ้าเด้อเนาะแม่เนาะ แม่ให้โชคละเด้อ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็
โชคเสียน้ำโชคน้ำหมันมาให้กัน
แม่นแม่นโอ๊ยคันบ่ฮักบ่แพงก็คือสิบ่ได้มาฮอดกันแหล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวลูกหลานสิมาเยี่ยมใหม่ดอก สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ